สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่
พวกเราจากกลุ่มที่ 24 รายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดิน
24 รายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดิน โดยประเด็นของพวกเราจะพูดถึงความเป็นกลางทางเพศ ในด้านแฟชั่น การแต่งตัวที่ไม่ว่าเพศใดก็สามารถสวมใส่ได้ เพราะเสื้อผ้ากับการระบุเพศไม่ควรอยู่คู่กัน
โดยตรงกับ SDG Goal ข้อที่ 5 Gender Equality ความเท่าเทียมทางเพศ และข้อที่ 10 Reduce Inequality การลดความเหลื่อมล้ำครับ จากการสอบถามแลกเปลี่ยนกับกลุ่มอื่นๆ คนส่วนใหญ่มีมุมมองว่า LGBTQ ไม่ใช่สิ่งที่แปลก การที่ผู้ชายสวมใส่กระโปรงหรือผู้หญิงสวมใส่กางเกงนั้น ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความพึงพอใจของผู้สวมใส่ และเสื้อผ้าไม่ควรถูกกำหนดเพศ รวมถึงการที่ยูนิฟอร์มบังคับตามเพศสภาพนั้นเป็นการริดรอนสิทธิ
เราจึงสรุปได้ว่า การแต่งกายนั้นไม่ควรจำกัดเพศหญิงหรือชาย วิธีการแก้ปัญหา 1. รณรงค์ให้เกิดสิทธิเสรีภาพในการแต่งกาย โดยกำหนดรูปแบบการรณรงค์และมีเป้าหมาย 2. มีการทำกิจกรรมหรือรวมกลุ่มแต่งให้กลายเป็นเรื่องปกติที่ยอมรับได้
ผลตอบรับที่ได้ ข้อดีก็คือ โปสเตอร์รณรงค์มีสีสันสวยงาม ประเด็นทันสมัย เข้าใจง่าย ข้อเสียคือ สังคมไทยนั้นมีแนวคิดปิตาธิปไตยมาก ยากต่อการเปลี่ยนมุมมอง
ข้อสงสัย คือ ทัศนคติใดที่จะทำให้คนในสังคมยอมรับ ทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุเข้าใจ และจะทำอย่างไรเมื่อทำแล้วถูกคุกคาม ไอเดียต่อยอด คือ ควรมีการใช้ข้อมูลทางจิตวิทยาเป็นข้อสนับสนุน และทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ